ถามว่าสติความระลึกจะมีแก่ท่านที่รู้ยิ่งพวกเดียวหรือราชาสมเด็จพระเจ้ากรุงมีรินภูมินทราธิบดีมีพระราชองค์การตรัสถามพระนาคเสนว่าพันเตนาคเสนาะข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าสติที่ระลึกถึงข้าวของสารพัดท,ทั้งปวงนี้จะมีแก่พวกพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นอภิชานะรู้ยิ่งพวกเดียวนี้หรือหรือว่า จะมีแก่พวกกุดุมพีคือผู้ที่ต้องตักเตือนบ้างเป็นประการใดพระนาคเษนจึงมีเถระวาจาว่ามหาราชะขอถวายพระพรสตินี้มีแก่คนที่รู้ยิ่งและคนที่เป็นกุดุมพีก็มีสติด้วยกันสิน้นพระเจ้ากรุงมิลินจึงตรัสว่าโยมนี้เห็นว่าคนที่รู้ยิ่งมีสติเห็นว่ากุดุมพีนั้นไม่มีสติ พระนาคเษนจริงวิสัชนาแก้ไขว่ามหาราชะขอถวายพระพรบพิษพระราชสมภารผู้ประเสริฐถ้าว่าสติบังเกิดแต่ในสันดานท่านผู้เป็นอภิชานะรู้ยิ่งสติไม่ได้มีแก่คนเป็นกุดุมพีแล้วกิจที่จะเล่าเรียนศิลปศาสตร์วิชาการและพระกรรมฐานในสำนักท่านผู้รู้หลักนักปราชต้องการอะไรครูบาอาจารย์ก็หาประโยชน์มิได้ นี่สติมีแก่กุดุมพีจึงต้องการครูบาอาจารย์ให้สั่งสอนเพื่อให้เกิดสติอัตมาจึงว่าคนที่เป็นอภิชาณชาติรู้หลักนักปร,ราชดนี้ก็ดีกูดุมพีก็ดีเป็นผู้มีสติด้วยแท้ขอถวายพระพรฝ่ายพระเจ้ากรุงมิลินปิ่นประชากรได้ทรงฟังเถระวาจาก็สิ้นสงสัย มีนามพระหฤทัยโสมนัสตรัสว่าการโลสิพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรยิ่งนักหนาในการบัดนี้สติอภิชานันติปัญหาเป็นคำรบสิบเอ็ดในวรรคที่หกจบเท่านี้